สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วครับ ในช่องวันหยุดหาอยู่หากิน มื้อนี้มีนัดกันที่ไปตกปลาหน้าดินครับ ครับ เซียน พี่บี้ครับ ไปนำกันสองคนครับ มีนัด พี่มาแล้วครับผม นี่ครับ เซียนอีกหนึ่งคน พี่บี้ครับ <laughs> มาแล้ว นี่ครับ รถของเราจะไปกัน ไปสองคนดูรถไปคันอย่างใหญ่ครับ โอเคครับ ไปครับ ฝากติดตามนะครับ
น้ำไหลมาจากนี่
มาถึงหมายแล้วครับทุกคน นี่ครับ มาครับพี่บี้ครับ กำลังเตรียมการครับ เรามาถึงหมายแล้ว นู่นครับหมาย จังไดก็ฝากติดตามด้วยครับ เดี๋ยวเราขนของลงรถไปหมายก่อน หากินดีช่วงเช้าครับ วันนี้อากาศดีเลย ภาวนาว่าฝนไม่ตกครับ รอดูผลงานครับผม
วันนี้ สงสัยจะต้องนั่ง ตากแดดพดวันครับ ลืมร่มครับ ซวยจริงๆ <sighs> ยังไงก็สู้ครับ รอดูผลงานของเราครับ ครับเราก็ได้ลงเบ็ดได้สักพักแล้วครับ แต่ว่าปลาก็บ่ทันกินอยู่ เงียบเลย เป็นสีร่มๆอ่ะ ร่มแห้ง ร่มคัก ปลาก็บ่กิน เออ จะมีผลงานได้เบิ่งบ่น้อมื้อนี้เนาะ ร่มหลาย ไปนั่งอ้อม ฟังหุ่นก็มีครับ 3 คน 4 คน แต่ว่ามื้อนี้เงียบ ลักษณะได้เงียบแท้ จะมีผลงานให้เบิ่งบ่น้อมื้อนี้เนาะ อุปกรณ์ก็ ลืมหลายเอาออก ไปตก ปลาช่อนครับเลยลืม ดีที่ได้พี่ <laughs> มานำกัน <laughs> ว่าสั่นแย่ ตามเบิ่งต่อไปครับจะมีผลงานบ่ แล้วครับผมตัวแรกของเรา ขึ้นมาแล้วครับ นี่ครับผม ปลาตัวแรก ย้อนแสงไปนิดนึงนะครับ โอ้กว่าจะได้นี่ นั่งอีกนั่งตั้งนานครับ
ลากกูออก
มาแล้วครับผมตัวแรกของเรามาแล้วครับ มาแล้วครับผมตัวที่สองของเราขึ้นมาอีกแล้ว ใส่เดิมเลยครับ นี่ครับ ตัวที่สอง เยี่ยมเลยครับผม ลุยต่อครับ นี่ครับไหลขึ้นมาแล้ว
ตัวใหญ่มากน้ำบกวาบ
<laughs> อันครับโดนอีกแล้วครับโดนนี่ครับมาแล้ว
น้ำบกวาบ
นี่ครับดูครับผม <laughs> โอ้ยกุ้งยังเหลืออยู่เลย นี่ครับ
ตายไปมาไหลๆมาตื่นเลย นู่นไม้ของเราหนูเม็ดละพุดละพุดอยู่
โยนไปถึงก็ไม่กินง่ายแล้ว ดอดแล้วครับดอดแล้วครับ โอ้ไม่อยู่ครับผม
ปลาหัวแต่
ว้าวครับว้าวว้าว
ดอดอยู่เลย
เริ่มครับเริ่มแล้วเริ่มมีอาการแล้วครับ
มากันเหยื่ออย่างใหญ่
เริ่มจะได้ซัดกันแล้วครับ
ลมมาอีกแล้ว
ดอดแล้วครับผมเริ่มดอดแล้ว จากฟ้าจากลมครับตอนนี้เริ่มจะไม่รู้เรื่องแล้วลม แรงเกินครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปลาเลยเนี่ย
อันครับโดนอีกแล้วครับโดนนี่ครับขึ้นมาอีกแล้ว นี่ครับผมขึ้นมาอีกแล้วครับ
เสียงสามที
อีกหนึ่งแต้ม พาเริ่มมาแล้วครับ ภาพจะไม่ค่อยสวยเท่าไรครับมันย้อนเสียง นี่ครับผม ย้อน
กินไก่จะเที่ยง ปลายังมา ขยี้ปลาก่อน
ตอดแล้วครับดอดอีกแล้ว ดอดแล้วครับ ดอดแล้ว
ถอน
โดนแล้วครับอุ้ยมีไซส์ครับมีไซส์มีไซส์ครับมีไซส์ผม
ตัวใหญ่
นี่มาแล้วครับ
ปากแดงซะด้วย
มีไซส์ครับ มา โอ้ติดลมเอ้ย ไอ้ขึ้นมาแล้วครับ นี่ใส่สวยๆครับผม เลือดมีไส้แล้วครับ สวยครับสู้ต่อ เริ่มมาแล้ว ย้อนเสียงครับผม ภาพอาจจะไม่สวยนะครับ พื้นที่ยังจำกัด
โอ้ดูยากมากเลย
นี่เริ่มเข้าเหมือนกันแล้วครับ อยู่ไหม อยู่ไหมครับอยู่ครับขึ้นมาแล้วอีกหนึ่งแต้ม ครับดูของเราต่อครับผม ดูต่อครับ
ดูยาก
นี่โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้ว ดูไซส์ก่อนครับกระเด็นกระดอนครับ ขึ้นมานะครับเรื่อยๆดูกันยาวๆครับ ลุยต่อครับ มามองรถไถจอดว่า
โอ้ตาย
เริ่มมีอาการแล้วครับตอดแล้ว ตอดแล้วครับผม ตอดแล้วครับ โอ้ยไม่อยู่ครับพลาดครับว้าวว้าว
วุ่นเบ้า
ว้าวว้าวว้าว
เอา
เอากินตอนไหนครับโอ้ยดูครับ
โอ้
โอ้ยนอนกินครับจะไปกินตอนไหน ไม่รู้ตัวครับ
ตอนไหน
ถอนนิดนึง ตอกแล้วครับ เริ่มตอกแล้ว ถอนครับโอ้ยไซส์นี้นี่เอง แม่เจ้า
น้ำวกวาบ
ดูไซส์ก่อนครับโอ้โหน้ำตาจะไหล
ถอน
เอ้ยไม่โดนครับใจร้อนครับ
ใจเย็นๆคือน้ำต้มไก่เนี่ย เห็นไหมต้องเอาชัวร์ๆเห็นไหมชัวร์ๆ <laughs> ป๋าหมอเหยื่อไปกินแล้วชัวร์
เป็นจนกินรับ
คือการลงทุน
ครับผม
เหยื่อพุ่ง ขึ้น
ขึ้นมาอีกแล้วครับ มีไซส์ครับมีไซส์นะครับ
ดูของใหญ่แล้วดูของใหญ่แล้ว
มีไซส์ครับผมนี่มาแล้วค้รับ
โอ อยู่ไม่ได้แล้วต้องเอาขึ้นแล้ว
มีไส้ครับผม ใส่สวยแล้วครับ ใส่สวย ลุยต่อครับ เวลามีน้อย ครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสอง ได้เวลากลับบ้านนะครับ มาดูผลงานร่วมกันครับผมนี่ผลงานของเรา ก็พอได้กินอยู่ พอได้กินอยู่ครับ
พอได้ตังค์นะ
นี่ครับผลงานรวม ทีมงานเรา นี่ครับปลากับพ่อได้ไปทอดครับพ่อได้ทอด นี่ครับผมพอได้ทอดอยู่ไซส์สวยๆ ครับผมที่นี่เดี๋ยวจะขอลาไปก่อนครับจะได้กลับบ้านก่อน กลับบ้านไปขายของ ฝากด้วยครับ วันหยุด หาอยู่หากิน ฝากติดตามช่องนะครับ ผมกับพี่บี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกันคลิปหน้าครับผม